เอ้ยนี่มันถ่ายยังอ่ะ
ถ่ายแล้วก็พริบอยู่
อย่างเงี้ยเหรอ
เออ
เป็นไงบ้างคะ
นิ้วหัก
เอาเหตุการณ์สดๆร้อนๆดิ
อกหัก
ไม่ใช่
รู้สึกเหมือนกับปวดใจอะแบบต้นหัก ปึก อะไรอย่างเงี้ยไม่มีอะไรหรอกก็ เหมือนกับ พิษตอนไม่พร้อมอ่ะ มันก็ไม่พร้อมมันจะผ่านมันก็ไม่พร้อมมันจะผิด งานมันก็ไม่เดิน
อันนี้เตรียมงานไม่พร้อมเหรอ
ก็อย่างที่บอกทุกคนว่ามันไม่พร้อมไม่มีใครเชื่อไม่พร้อม
ไม่จริงอ่ะ
จริงๆคือแบบก็มันยังไม่ได้คอนเซ็ปต์ไม่ได้เลยไงอย่างที่บอกมันก็ยังไม่พร้อมจริงๆก็ไม่มีใครเชื่อบอกไอ้จ๊อบไม่เชื่อไงงานกูเหรอว่าจะไม่พร้อมก็กูไม่เชื่ออะไรไงก็กูทำไม่เด็ดจริงๆกูไม่พร้อมมันคุยไม่ได้แบบคนอื่นไม่ได้
อ่า
ก็แบบหลักๆก็คือ นั่นแหละคิดคอนเซ็ปต์ชื่องานธีมอะไรเงี้ยถ้าได้ก็จบ ไม่มีอะไรมากก็มีแค่เนี้ย ข้องใจมากว่า หรือเปล่าว่าโดนปิดถนนอยู่
อ้าวทำไมอ่ะ
นู่นไง
เกิดอะไรขึ้นวะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอก่อม็อบเหรอ
ใส่ประท้วงไม่เอาเพชร
ประท้วงไม่เอาเพชร
กูจะไปเดินด้วย
เออไปด้วยวะ จะได้ไปด้วย
ถ่ายละครเหรอ เว้ยถ่ายละครแล้วไงวะสัตว์ถนนมหาลัยเว้ย
ด้วยไหม
เฮียแล้วติดในมหาลัยกูเพิ่งเคยเห็นนั่นแหละ
วิ่งก่อนเลยวิ่งตาม
เออเหี้ยด่าพ่อเลย
ด่าพ่อใครเขาตัวเอง
ด่าพ่อเจ้าของโรงถ่าย ถ่ายละครนะไม่ได้ถ่ายหนัง ถ่ายละครนะ
แต่ละ
ไม่จริงหรอกโกหกเนี่ย
ว่างอะไรไม่รู้
ไปเดี๋ยว
เหมือนตอนเราไปถ่ายที่ลำปางคนก็คงด่า
เมื่อไหร่เนี่ย